สวัสดีค่ะ เกดมาแล้วค่ะ เกดแวะมาทักทายเพื่อนๆ อันเป็นที่รักของเกดทุกๆคนนะคะ โดยเฉพาะเพื่อนร่วมสายอาชีพเดียวกัน Hair Stylist ระดับโลก <laughs> ช่างทำผมมือทองนะคะ ปังโป๊ะปัวทุกๆคนนะคะ ก็หวังว่าทุกคนคงจะสบายดีกันนะคะ วันนี้นะคะเกดก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ประสบการณ์นี้เกิดจากประสบการณ์จริงที่ลูกค้าเข้ามาแชร์นะคะ เพื่อนๆและทุกคนทราบไหมคะว่าข้อห้ามนะคะ ข้อห้ามหลังจากที่เรายืดผมแล้วมีอะไรบ้างนะคะ ก็โดยรวมนะคะส่วนมากเนี่ยเวลาหลังยืดผมทางร้านหรือช่างเนี่ยนะคะ จะแนะนำให้ลูกค้า ห้ามสระผมภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเนี้ย คนที่ยืดผมหรือลูกค้าเนี่ย ควรห้ามทำอะไรกับผมมั่งนะคะ อันแรกก็ห้ามสระผม ห้ามผมเปียกนะคะ เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่าช่วงระยะเวลาที่ สองถึงสาม วันเนี่ยเป็นช่วงระยะเวลาที่น้ำยา โกรกผมเนี่ยนะคะเขากำลังทำงานโดยที่เขาจะค่อยๆซึมซาบเข้าสู่เส้นผมนั่นเองนะคะ ถ้าครบสามวันแล้วหมายความว่าน้ำยาโกรกเนี่ยเขาจะซึมเข้าไปในเกล็ดผมก็คือล็อกผมให้ตรงได้อย่างเต็มที่นั่นเองก็คือได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็ข้อห้ามอีกอย่างนะคะก็คือห้ามติดกิ๊บ ห้ามติดกิ๊บห้ามมัดห้ามรวบนะคะ นี่คือข้อห้ามเลยแล้วก็ หลังจากที่ยืดไปแล้วอย่าเพิ่งใช้ความร้อนด้วย อันนี้ก็คือข้อห้ามนะคะหวีที่มัน ถี่ๆเล็กๆนะคะ ก็อันนั้นก็หลีกเลี่ยงไปก่อนนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะกินผมนะคะ นั่นก็คือข้อห้ามทั้งหมดนะคะ หลังจากที่เรายืดผมไปแล้ว ห้ามสระภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง แล้วใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเนี้ยก็ห้ามติดกิ๊บ ห้ามผมเปียก ห้ามรัดผมนะคะ แล้วก็คนที่ชอบออกกำลังกายก็ ก็ออกเบาๆได้ อย่าให้เหงื่อมันออกนะคะ แล้วก็ห้ามรัดผมนะคะ อันนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะ คือข้อห้ามหลังจากที่ยืดผมไปแล้วนะคะ ทีนี้พอเรารู้นะคะ ข้อห้ามข้อควรปฏิบัติแล้ว เกดจะมาแชร์ประสบการณ์จริงจากลูกค้าให้ฟังสำหรับลูกค้าที่เขาไม่เชื่อฟังก็คือลบหลู่นั่นเอง <laughs> เขาลบหลู่เขาไม่เชื่อแล้วเขาก็ลบหลู่แล้วเกิดอะไรขึ้นนะคะ เคสแรกก็คือสระยืดผมวันนี้นะคะ ยืดผมวันนี้ตอนเช้า พอตอนเย็นฉันสระค่ะ ฉันไม่สนใจค่ะ ฉันสระเพราะฉันต้องการแบบนั้นฉันติดสระผมนะคะ แล้วเกิดอะไรขึ้นนะคะ เกดก็ได้ request ถามเขาว่าแล้วแล้วผมเป็นยังไงสภาพผม ก็ ฟูค่ะ ฟูแต่ไม่มาก แต่ไม่เป็นไรค่ะลูกค้าบอก เพราะว่าลูกค้าต้องการแค่ให้น้ำยา เข้าไปอยู่ในเส้นผมเพื่อ ไดง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง หมายความว่าลูกค้าเคสนี้ต้องการไดผมง่ายขึ้น ไม่ต้องการให้มันสระแล้วตรงดิ่งเลย นี่คือความต้องการของเขา ฟูนะคะ แต่ไดง่าย นะคะ เพราะผมที่โดนน้ำยายืดแล้วนะคะ ต่อให้ฟูเวลาเข้าสระได ไดง่ายมากนะคะ จากไดยากจะไดง่ายนะ อันนี้คือเคสแรกนะคะ เคสที่สองชอบออกกำลังกายนะคะ ยืดตอนเช้า พอตอนเย็นมัดผมไปออกกำลังกาย แล้วลูกค้าบอกว่า พี่เกด ผมหนูน่ะ รอยมัดน่ะ ไม่คือเลยนะคะ หักยังไงก็หักอย่างนั้น อ่า นี่ลูกค้าแชร์ให้ฟังนะ นี่เรื่องจริงนะ หนูรัดผมนะคะ หนูรัดผม แล้วก็เป็นรอยยางรัดอะนะคะ ก็เป็นอยู่อย่างนั้นอะไม่คือเลยต่อให้สระพอแห้งนะคะ ปล่อยให้แห้งเอง มันก็หักงออย่างเงี้ยนะคะ ไม่คืนนะคะ มันไม่คืนมาตรงนะ มันเป็นรอยหักอยู่อย่างนั้นนะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะ อย่ารัดผมนะคะ ในช่วงระยะเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะ แล้วก็อีกเคสหนึ่ง ยืดตอนนะคะ ยืด ยืดวันนี้นะคะ แต่พรุ่งนี้ฉันจะสระ เพราะฉันทนไม่ได้นะก็สระ อ่า เคสนี้ก็เว้นระยะห่างนานหน่อยแต่สระ แล้วก็ปล่อยให้ตรง ผมก็ตรงแต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ สมมติว่าผมจะตรงร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะลดลงมาอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รับได้ไหม รับได้ ลูกค้ารับได้นะคะ ถ้าลูกค้าเขารับได้โอเคนะ เราโอเค เพราะว่าไม่ใช่ความผิดเรานะคะ เพราะเรายืดให้ดีที่สุดแล้ว แล้วเราก็บอกวิธีการปฏิบัติหลังจากที่ยืดผมนะคะ เราไม่ผิดนะคะอ่า ฉะนั้นแล้วนะคะ แนะนำลูกค้าได้นะคะว่าหลังจากที่ยืดผมไปแล้ว สมมุติว่าคุณอยากสระ ความตรงก็ จะลดลงจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือ เจ็ดสิบ หกสิบ บ้างแล้วแต่นะคะ ถ้ารัดผมก็จะรอยมัดเนี่ยก็จะเป็นรอยหักอยู่อย่างนั้นนะคะ ไม่คืนนะคะ ไม่คืนกลับมาตรงนะคะ ฉะนั้นเราสามารถที่จะ แนะนำลูกค้าได้นะคะ ถ้าลูกค้ารับได้ก็อยากทำอะไรก็ทำ เพราะว่าเราแนะนำไปแล้วนะคะ เพราะในช่วง เจ็ดสิบสอง วัน อ่า เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเนี่ย ก็คือ สาม วัน ภายใน สาม วันเนี่ย น้ำยาเขากำลังซึมนะคะ ซึมแล้วก็เข้าไปบล็อกให้เส้นผมมันตรงมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็อยู่ในช่วงที่เรานะคะ เขาเรียกว่าเฝ้าระวัง เฝ้าระวังไม่ให้โดนความชื้น อย่าเผลอทัดหู อย่าเผลอรัดผมนะคะ แล้วก็เวลาเราสระผมนะคะ มันมีความชื้นตรงไหนเราก็ พยายามเป่านะคะ เป่าลมเย็นให้มันแห้งนะ แล้วเราจะได้ผมตรงนะคะ ตรงแบบมีสุขภาพดีแล้วก็ตรงแบบเขาเรียกแบบมีวอลลุ่มธรรมชาติ ไม่ต้องไดก็ตรงนะนะสระเสร็จแล้วก็ไปทำงานได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือเหตุผลว่าทำไมนะคะทำไมถึงไม่ให้สระผมรัดผมหลังจากที่เรายืดผมนะคะ ก็สำหรับนะคะสำหรับลูกค้าหรือว่า ใครที่ยืดผมนะคะ ใครที่ยืดผมนะคะ ถ้าอยากจะได้ผมตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ รับฟังเชื่อฟังทางร้านนะคะ แล้วคุณจะได้ผมตรงที่สวยไม่เป็นภาระให้กับเราอีกแล้วนะคะ ตื่นมาสระเสร็จไปทำงานได้เลย ไม่ต้องมาเข้าร้านสระใดนะคะ จากหัวสิงโตก็จะเป็นแบบว่าหัวแฟบลงนะคะ ก็จะเป็นหางม้าสวยนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็เกี่ยวกับ การหลังจากการยืดผมแล้วก็ประสบการณ์นะคะ คนที่เขายืดผมไปแล้วเขาไม่ปฏิบัติตามแล้วมันเป็นอย่างไรนะคะ เราสามารถ นำไปใช้แนะนำลูกค้าในร้านเราได้นะคะ ก็เก๋ก็นะคะขอขอบคุณนะคะสำหรับทุกคำถามทุก การติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณจากหัวใจเลยนะคะ ก็โดยเฉพาะคนที่ ทำงานร่วมสายอาชีพเดียวกับเกดนะคะ แล้วก็เปิดร้านใหม่ เพิ่งเข้าวงการใหม่นะคะ สามารถถามเกดได้นะคะ เกดว่างเกดจะตอบนะคะ เราอ่ะคิดซะว่า เราเข้าวงการก่อนเราก็จะมีประสบการณ์นะคะ มีประสบการณ์มากกว่า ประสบการณ์คนของคนแตกต่างกัน รู้ก็ตอบไม่รู้เราก็ แนะนำในสิ่งที่เรารู้ก็แค่นั้นเองนะคะ แล้วเราก็เข้าใจความรู้สึก คนที่ไม่เข้าใจในเรื่องของงานนะคะ เข้าใจความรู้สึกเพราะอาชีพนี้มันเป็นอาชีพที่ตาต่อตาฟันต่อฟันนะคะ อันนี้ไม่ใช่ว่าไปทะเลาะกันนะ หมายความว่าเราอยู่กับลูกค้าตาเราก็ดูลูกค้าลูกค้าก็ดูเรานะคะ มันเป็นอะไรที่คอนคอนเอ่อเขาเรียกอะไร concentrate กันอะนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย มันจะมีความบางครั้งนะคนที่เปิดร้านใหม่ช่างใหม่จะมีความกดดันนะคะ ความกดดันตัวเอง ความเกรงความกลัว สารพัดนะคะ แต่สาเหตุต้นเหตุมันเกิดมาจากความกลัว ฉะนั้นเราอย่ากลัวนะคะ ไม่ไม่ว่าลูกค้า เขาจะแต่งตัวดูดีไฮโซโก้หรูมาจากไหน เราอย่ากลัว เพราะความกลัวมันจะแตกแขนงออกไปเป็นไม่มั่นใจ เขาจะชอบไหมเออ ยิ่งกลัวยิ่งระวังมากขึ้นยิ่งพลาดนะคะฉะนั้นไม่ว่าลูกค้าจะมาอีโก้สูงมาจาก ที่ไหนก็แล้วแต่เราอย่ากลัวนะคะ คุณอยากจะก้าวข้ามผ่านความกลัวนะคะทุกสายอาชีพ ให้เอาความรักขึ้นมาแทนความกลัว เอาความรักความรู้สึกรักขึ้นมาแทน บอกกับใจบอกกับตัวเองว่าฉันรักลูกค้าอ่ะก็เรารักอาชีพเราไหมล่ะเรารักลูกค้าเราไหมล่ะเรารักรายได้เราไหมล่ะให้เราคิดบวกความรักตรงนั้นนะคะ มันจะ ข้ามความกลัวไป นะคะ ยิ่งคุณกลัว มันยิ่งพลาดนะคะอย่ากลัวอย่าเปรียบเทียบเขาจะมายังไงลูกค้าจะมาแบบคุณหญิงคุณนายอะไรก็แล้วแต่มาเข้าร้านเราอย่ากลัวเพราะความกลัวมันจะสร้างความ ให้ให้กับคุณก็คือว่า ไม่มั่นใจทำให้เราไม่มั่นใจนะคะทำให้เราไม่มั่นใจเวลาลูกค้าเห็นเรารู้สึกไม่มั่นใจกลัวเกรง นะคะลูกค้าเนี่ย เขาจะรู้สึกว่า เขาจะเป็นเจ้านายเราแบบโดยสิ้นเชิงนะแล้วจิตใจเรามันจะตกเป็นเหยื่อทันทีตกเป็นเหยื่อลูกค้าตกเป็นเหยื่อตัวเองด้วยฉะนั้นแล้วนะคะเอาความรักขึ้นมาแทนไม่ว่าเราจะทำอะไรเอาความรู้สึกว่าเรารักสิ่งนั้นขึ้นมาแทน แล้วเราจะผ่านไปได้ด้วยความสุขพอเรารักความรู้สึกมันรักมันจะเกิดสุขในใจนะคะฉะนั้นแล้ว เอาไปใช้ในเนื้องานในชีวิตของเราได้นะคะ จากประสบการณ์จริง นะคะเพราะว่าความรักความสุขนะคะมันก็คือการคิดบวกนั่นแหละเนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะมีความรักในสิ่งที่เราทำทุกอย่างในชีวิตนะคะไม่ว่าอิริยาบถ อะไรก็แล้วแต่นะคะต้องเกิดจากความรัก สุดสูงสุดคือความรักนะคะ เกดขอฝากนะคะเพื่อนๆที่ติดตามเกดทุกๆคนนะคะจากความรัก <laughs> นะคะ เกดมานั่งทำวิดีโอแชร์อย่างนี้ก็เกิดจากความรักเออนะคะรักทุกคนนะคะเอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเกดขอขอบคุณนะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะกิจการรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ร่ำรวยมีแต่ความโชคดีนะคะมีแต่ความโชคดีขอให้ได้เจอ สิ่งที่ใช่นะคะสถานที่ที่ใช่สิ่งของที่ใช่คนที่ใช่เข้ามาในชีวิตของเรา ทุกๆวันและตลอดไปนะคะ เป็นเพื่อนกันเป็นมนุษยชาติด้วยกันต้องมีความ รักกันนะคะแล้วก็อยู่เกื้อหนุนกันนะคะแล้วเราจะเกิดสุขในใจนั่นเองนะคะขอให้ทุกคนโชคดีรักทุกคนค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย